สวัสดีครับชาวช่องทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมโชคนะครับ Go To Watch Motovlog นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเดินทางนะครับ ไปทอดกฐินที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวัดหนองแหน วันนี้เป็นวันที่4นะครับพฤศจิกายน2522ไม่ใช่นะครับอันมันปีเกิดผมพฤศจิกายน2566นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ เดินทางมาได้ประมาณระยะหนึ่งแล้วนะครับ ในการเดินทางคลิปนี้เนี่ยก็ มีการเดินทางไปกับเพื่อนๆหลายคนนะครับซึ่งก็จะเป็นเพื่อนในกลุ่ม Adamantium เนี่ยแหละเพราะว่าเจ้าภาพกฐินปีนี้สำหรับวัดนี้นะครับวัดหนองแหนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนในกลุ่มนะครับ สำหรับเพื่อนทุกคนนะครับที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับไปชมภาพบรรยากาศการเดินทางภาพการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะ โอเค อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ เอาพี่บีสักหน่อยไหม โดนไปแล้ว40ไม่ได้อะไรเลยไร้ความสามารถ
โอ้ตากสองอีกแล้ว ดอกหนึ่งแตกแล้ว ว้าย โอ้ยแก้มือแก้มือแก้มือเอาโชค
แก้มือไม่ได้ ดูหน่อยแล้ว อุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยแล้ว
หมุนหน่อย3 ดอก 50
ให้มา2เลย
ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อุตเมนะภะอันทัพพนาคา อิทันตาสันติตะเตสังมังคลมุตตมันติเมตังจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณ
ครับเดี๋ยวพร้อมกันนะครับ ครับพร้อมกันเลยนะครับ ครับยกพร้อมๆกันเลยครับผม สาธุสาธุสาธุครับ
พี่จะไปเรียนบ้านนอกคิดถึงบ้านนอกน้องเมียนะ ก็สาวเขา อย่ามีสำรัก น่าจะกัดแค่เล่นเบาๆหน้าของพี่เมื่อกายกระแส ระวังมือแดงไว้ตรงหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง มาดแมน พี่แฟนของใครกันเอ่ย ภาพของงามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน หล่อจัง หล่อจริง หล่อจัง หล่อจริง ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณเสียงปรบมือจากทุกท่านนะครับ ผ่านพ้นไปกับการเปิดวงอย่างเป็นทางการกับพวกเราทีมงานปังปอนมิวสิกจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
คอยจนคืนวันเวียนเปลี่ยนผ่านเวียนนั่งคอย อยู่ยังละเมอ เธออยู่หนใด
น่ารักมากเลย